หอมผักกะแยง ผู้ใดน้อเฮ็ดอ่อมกบ ฝนตกกบฮ้องอบอบ อยากกินอ่อมกบใส่ผักกะแยง ย่างเข้าตลาด กวาดสายตาผักกะแยง ย่างโดนหลายปวดขาปวดแข้ง โอ้ย ผักกะแยงจักอยู่ไสน้อ หวัดดีค่ะพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้อง Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang ช่วงกินเด้อพี่น้อง มักเฮ็ดหยังก็เฮ็ดพี่น้อง มักกินหยังเฮ็ด เฮ็ดกินพี่น้อง อย่าว่ากัน คันว่ากันมันบ่สำบายใจพี่น้อง เมนูนำเสนอมื้อนี้เด้อพี่น้อง สู้ได้จังได๋พี่น้อง ผักเกษตรอยู่สวนพี่น้อง ผักเกษตรพี่น้อง ผักเกษตร หรือจะเรียกผักกฐินเด้อพี่น้องเด้อ เมนูนำเสนอมื้อนี้พี่น้อง ซุปหน่อไม้ส้มพี่น้อง หน่อไม้ส้มก็เฮ็ดเองนี่พี่น้องเด้อ เฮ็ดเองพี่น้อง เป็นแล้วพี่น้อง ได้ซุปแล้ว บ่อยากพาก ผักกับก็สิมีผักแป้นนะพี่น้อง ก่อนอื่นก็มีผักแป้นสดๆจากสวนนะพี่น้อง สวนเถ้าแก่เนี่ยเนาะ เก็บมาให้ แล้วก็บักเขือตอแหลจากสวนเฮาคือเก่าพี่น้อง โฆษณาอีกแล้วพี่น้อง เรานี่ <laughs> บักถั่วก็ปลูกนะพี่น้อง อยู่สวนนี่แหละพี่น้อง ได้สามหน่วย โอ้ย จะอีหยังดอก บ่อยากพาก แล้วก็บักยอดบักมะระเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็หน่วยมันพี่น้อง หน่วยมันน่ะกินแซ่บเด้อพี่น้องนี่ กินแซ่บ กัดกล่อมนะ <laughs> ลืมเอามีด กัน อุ้ย นี่มันสิสีแก่ๆจักหน่อยตอนนี้ สิขมอำลำเด้อพี่น้องเด้อ ขมอำลำ มื้อนี้ตื่นแต่เช้าแน่นะพี่น้อง บ่ทันเอ <laughs> บ่ทันใส่เครื่องประดับเด้อพี่น้อง บ่ทันได้เตรียมตัวเด้อพี่น้อง แต่งแต่หน้าซื่อๆ <laughs> แล้วก็สิไปเปลี่ยนชุดพี่น้อง เสื้อตัวนี้คือเสื้อนุ่งอยู่บ้านนะพี่น้อง เสื้อนุ่งอยู่บ้านกับเสื้อนุ่งทำงานบ่คือกันนะพี่น้องเด้อ <laughs> Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang จังซั่นพี่น้อง เยอะพี่น้อง คนเยอะ <laughs> เพิ่นบ่นุ่งปนกันดอกพี่น้อง ชุดเอาบุญก็คือชุดเอาบุญ <laughs> ชุดเอาบุญก็หมายถึง <laughs> ชุดเป็นพิธี ชุดที่เป็นพิธีการนะพี่น้องเด้อ ชุดเอาบุญหมายถึงชุดที่ใส่ออกงานประมาณนั้นพี่น้อง ภาษาอีสานก็จะเรียกชุดเอาบุญเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือชุดเล่นอยู่บ้านพี่น้อง เสื้อผ้านุ่งเล่นอยู่บ้านต่างหาก ทำงานต่างหากพี่น้อง ชุดออกงานเขาเอิ้นว่าชุดเอาบุญเด้อพี่น้องเด้อ ภาษาอีสานวันละคำพี่น้อง สิแปลให้ <laughs> เอาละ กินบ่หมดดอก มาพี่น้อง มาสีบัดนี้เอ้ย บ่อยากพากเด้อพี่น้อง วิธีทำหน่อไม้ดองนะพี่น้องเด้อ ฝานดีๆ แช่น้ำเกลือจัก 3 มื้อเด้อพี่น้อง 2 มื้อ 2 คืนก็ได้ 2 คืนก็ได้ แช่น้ำเกลือใส่ไปจั่งไปล้างออกเด้อพี่น้อง จั่งไปคั้นใส่เกลืออีก จั่งใส่น้ำเข้ามา ใส่น้ำเข้ามามันจั่งได้กินไว <laughs> คิดฮอดผู้ลางคนได้มาเด้อสาว <laughs> เอิ้นเพื่อนสาวก่อนพี่น้อง เป็นเมนูที่เรามักที่สุดเลย หน่อไม้ส้ม ผักเกษตรได้ปิดหลายแท้พี่น้อง สี่ห้าหกเจ็ดยอดอยู่ <laughs> โฆษณาพี่น้อง เราดิ อเมริกาพี่น้อง อเมริกา <laughs> ไอ้เห็นหมู่ข่อยเมาเหล้าลีมาทางนี้ <laughs> มันเป็นตลกคุยพี่น้อง โอ้อวดเด้อพี่น้องเด้อ เหล้าลีเด้อ ผัก แล้ว ไปบัดนี้สิเหมามาเลย สิเหมาลังมาเลยหน่อไม้เนาะ ข่อยซุปนิดหน่อยนึง ข่อยกินผู้เดียว มักมาแล้ว เอา แซ่บ สิเหมาลังมาเลย มาเฮ็ดหน่อไม้ส้มให้กิน ซื้อเขาเจ้ามามัน เวลาต้มสิเหม็นติดเฮือนน่ะ บ่แซ่บ บ่เก็บตอนแรกก็เก็บซุมื้อ ได้มื้อละส่ำนี้ ใหญ่ไวๆ คันบ่เก็บมื้อนี้ มื้ออื่นมันก็อันนี้แล้วพี่น้อง มื้ออื่นมันก็แก่แล้วไวๆ ก็กัน <laughs> ขาดบ่ได้คือผักแป้นพี่น้อง เข้ากัน หวาน ผม กินลงไปผมเจ้าของ ยอดผักไส้ก็มีพอได้เก็บอยู่นะ บ่ค่อยอยากเก็บปานใด ถ้าเอาอัน เอ้ย ยอดดอกไม้มานำมา ถ้าเอาหน่วยมัน ดอกกำถึงมือ <laughs> เอาดิ ปีกายนี่มันเป็นหน่วยเด้อ ว่าจะเปลี่ยนกระถางใหม่ยามใดก็ โอ้ย บ่มีเวลา ซุปหน่อไม้ดองพี่น้อง คิดฮอดเฒ่าอุ้มเด้ พ้อกันยามใดล่ะ บ่ขาดเนาะ มันไงก็ ซื้อมาบักถั่วปลูกเองเป็นไง <laughs> เอาสามหน่วย ปลูกแต่กระถาง ฮากมันบ่ถึง มันก็ได้ตัดถิ่ม มันแก่โพดเว้ย ซุปหน่อไม้ส้มยัง ข้าวติดมือ ผักเกษตรเนาะ แฮ่งเด็ดแฮ่งแตกเนาะ ต้นเดียวมา ต้นเดียว หน้าหนาวเอาเข้าเฮือน คนอยู่เมืองนอก อยากสิบอกว่าคิดฮอดแฮง มื้อนี้ได้หยังกินแลง <laughs> ทั้งต้มทั้งแกง อยากมีเวลาเด้อพี่น้อง หัดร้องเพลง หัดแต่งเพลง ครับ <laughs> กินต้องฟ้าว <laughs> ก็สิฟ้าวติพี่น้อง <laughs> ไม่หิวข้าว มันขึ้นมากินของ Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang นูทางกินนะ แกตอแหลไป นูทางกินก็หมายถึงสนุกกินนะพี่น้องเด้อ นูทางกิน ปีนี้สนุกกินมะเขือตอแหล ปีนี้นูทางกิน นูทาง หมายถึงสนุก เป็นคือนูทางวะ <laughs> นูทางกินคักมันน่ะ ปี แปลกเนาะ นูทางมา มีอะไรอีกเยอะพี่น้อง ภาษาอีสาน หมายถึงสนุก นูทางเล่น นูทางเฮ็ด นูทางกิน ประมาณนั้น ผักไส้เนี่ย ใบผักไส้เนี่ยมันบ่ขมนะพี่น้องเด้อ ที่เห็นข่อยเล่าลาบจั่งซี้ ขมพออำลำ บ่ได้ขมปี๋บ่คืออันบ้านเฮาเด้อ ครับ วิดีโอกินก็สิมีมื้อออกมื้อบ่เด้อพี่น้อง มื้อออกมื้อบ่ก็หมายถึงวันเว้นวันนะพี่น้องเด้อ <laughs> ลาวผัก ลาวผักก็หมายถึงป้อมๆ นะพี่น้อง <laughs> สิป้อมๆ เอง <laughs> ลาวก็หมายถึง ตัวอย่างนั้นเราอะ ลาวผักก็ลาว ลาว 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 มุมมาม ลาวเอา กินมุมมามก็บ่ได้ ลาว ลาวเนาะ แซ่บ ยุ่งคือเก่าพี่น้อง ฟ้าวคือเก่า หางาน โทรเข้ามาซุมื้อซุมื้อ โทรมาน่ะ มื้อนี้เจ็ดแปดคน มื้อนี้เจ็ดแปดคนพี่น้อง อันเพื่อนเจ้าสาวกับเจ้าสาว อยู่เบิ่งน้องมาใหม่ อยากเห็นเด้ อยากเห็นวันละพัน <laughs> วันละพัน วันละพันเนาะ ให้สิมันน่ะ เอ้ย ผัก ได้อยู่ เจ็ดแปดคนบ้าง มันจะว่าโฆษณาอีก อวดอีก บ่ได้อวดพี่น้อง เว้าเล่นซื่อดอก เว้าเล่นซื่อดอกพี่น้อง อย่ามายืมเงินเด้อ บ่มีเงินให้ยืมดอก <laughs> เว้าลัดกัน บ่ยืมพี่น้อง ยืมแล้วมันแทนยาก มันสิซังกันยืมเงินกัน เป็นหยังสิซังวะเด้อ ยืมแล้วบ่ให้มันก็ซังกันตั๊ว <laughs> เป็นจั่งซั้น บ่ยืมเงินนะพี่น้องเด้อ ญาติก็ได้ ประกาศ ซื้อบ้านพี่น้อง ไวๆ นี่แหละ เก็บเงินซื้อบ้านอยู่นี่ มาอยู่พอข้าวก็สิซื้อบ้านไวแต่ว่า คือคักคือแน่แต่ว่า Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang ความสุข อยากเป็นหนี้พี่น้อง <laughs> ซื้อบ้านอยู่นี่ก็บ่ได้ซื้อง่ายเด้พี่น้อง ต้องมีเครดิตพร้อม มีเงินพร้อม บ่อนว่าบ่มีเงินก็ซื้อบ่ได้ <coughs> มีเครดิตก็กู้เงินบ่ได้พี่น้อง ทุกคนซื้อบ้านก็ต้องกู้เงินธนาคารเนาะ บ่มีเครดิต เครดิตล้นนี่พี่น้อง ติงว่าเงินบ่มี <laughs> เครดิตได้ก็เป็นเถ้าแก่ เป็นเถ้าแก่เครดิตได้พี่น้อง ถ้า 3 ปีขึ้นเขาจะให้กู้ได้หลายบาท 2 ปี 3 ปีขึ้น โอเคพี่น้อง โอ้ย บอกว่าแซ่บไปนะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ บ่ร้องเพลงสั่งเพลงลาหรอก คันเอาผมลงสิแสดงว่าสระผมใหม่เด้อพี่น้อง <laughs> คันมื้อใดเอาผมขึ้นนี่แสดงว่าหัวเน่าเด้อพี่น้อง <laughs> โอเคพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย ปุนๆ